สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ พบกันอีกแล้วกับวิชาภาษาไทยในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง กับคุณครูชญาณิศาวิสิษฐศาสตร์ หรือครูเยานะคะ วันนี้นะคะคุณครูเยาจะพาเด็กๆไปรู้จักกับสระเออค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับสระเออนะคะ เด็กๆมาทำความเข้าใจ ดูก่อนว่าหลังจากที่เราดูคลิปนี้เสร็จแล้ว เด็กๆต้องทำอะไรได้บ้างค่ะ สิ่งที่เด็กๆจะต้องทำได้หลังจากที่ดูคลิปของคุณครูจบแล้วนะคะ อย่างแรก เด็กๆอ่านออกเสียงคำ คำคล้องจอง และข้อความสั้นๆ บอกความหมายของคำและข้อความที่อ่าน คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด เขียนสื่อสารด้วยคำและประโยคง่ายๆ ตอบคำถามและเล่าเรื่องที่ฟังและดูทั้งที่เป็นความรู้และความบันเทิง เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำ อันนี้เป็นสิ่งที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้และสามารถทำได้หลังจากที่เด็กๆดูคลิปของคุณครูเสร็จนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้กับคำสระเออหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ สระเออนะคะ เป็นสระเสียงยาวค่ะ สระเออนะคะ ประกอบไปด้วยสระเอเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น แล้วก็ตัวอเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เช่นคำว่าเจอค่ะ เด็กๆคะ สระเออเนี่ย เป็นสระมหัศจรรย์อีกแล้วค่ะ แปลงร่างได้อีกแล้ว สระเออที่มีตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปจากออ่างเป็นสระอิแบบนี้นะคะ เช่นคำว่าเงิน แต่ถ้าสะกดด้วยตัวยอยักษ์เมื่อไหร่ ยักษ์ใจร้ายค่ะ เหยียบอ่างแตกไม่ทันได้แปลงร่างเป็นสระอิเลยค่ะ ก็จะเหลือแค่ตัวอนะคะ ตัวอก็จะลดรูปหายไป จะใช้แค่ตัว A แต่เป็นตัวยอยักษ์สะกดนะคะ จะอยู่ในสะกดด้วยสระเออค่ะ อีกอย่างหนึ่งของสระเออคือจะคงรูปไว้มีเพียงแค่สามคำ คือคำว่า girl คำว่า term และก็คำว่า turn ค่ะ รายละเอียดของสระเออจะอยู่ในคลิปนี้นะคะ ขอให้เด็กๆตั้งใจและก็จำให้ได้นะคะ พร้อมที่จะไปเรียนรู้คำแล้วนะคะ ไปค่ะ ดีค่ะเด็กๆ สองคนนี้เข้ามาทำไมกันคะ คำแรกที่เราจะต้องรู้คือคำว่าเจอ เด็กๆสังเกตนะคะ ถ้าไม่มีตัวสะกดสระเออจะคงรูปไว้เหมือนเดิมคือ จอ เออ เจอ เจอคือการที่เราได้พบกัน เด็กๆมาเอานมเจอครูเยาที่โรงเรียนนะคะ อันนี้คือตัวอย่าง เด็กๆเจอเพื่อนที่ตลาดนะคะ ฉันเจอเพื่อนที่ตลาด แม่เจอป้าที่บ้านยายนะคะ อันนี้คือคำว่าเจอนะคะ ไปดูคำต่อไปกัน คำนี้ค่ะเด็กๆอะไรเอ่ยมีฉัน ถ้าคนนี้ผู้หญิงเป็นฉันคนตรงข้ามก็คือเธอนั่นเอง ฉันกับเธอละเมอมองหานะคะเดี๋ยวเด็กๆจะได้อ่านอ่ะเธอตัวนี้ตัวทอทงออกเสียงว่าเธอทอทอเออเธออันนี้ยังไม่มีตัวสะกดนะคะสระเออยังคง ดูคำต่อไปค่ะ คำนี้ค่ะ กินอิ่มๆแล้วเอิกออกมาไม่ดีเลยค่ะเด็กๆอย่าทำนะคะเรียกว่าเรอค่ะรอเออเรอ อีกอย่างอีกครั้งนะคะ รอเออเรอ ไม่ดีนะคะมาค่ะเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำสระเออกันต่อค่ะ อันนี้เป็นอะไรคะกลางคืนขนาดนี้เด็กๆคนนี้หลับหรือเปล่าหลับและเดินได้หรือพูดอะไรได้เรียกว่าละเมอ ลออะละมอเออเมอละเมอ อ่ะเดี๋ยวไปดูคำต่อไปกันเลยนะคะ อันนี้คือที่ว่าการอำเภออำเภอเป็นส่วนย่อยของจังหวัดอย่างเช่นโรงเรียนของเราตั้งอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอยู่ในอำเภอบางปะอินนะคะออำอำตัวนี้นะคะตัวพอสำเภาออกเสียงว่าพอก็คือพอเออเพออำเภอ อีกครั้งนะคะออำอำพอเออเพอ อำเภอค่ะพ่อไปที่อำเภอไปทำบัตรประชาชนนะคะดูคำต่อไปกันค่ะ น้องคนนี้เขาทำอะไรอยู่นะ ชะเง้อชะเง้อคือการมองไปไกลๆรอคอยใครสักคนหรือรออะไรสักอย่างชออะชะงอเออเงอเงอไม่โทเงอชะเง้อนะคะ อันนี้ก็เป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะคุณครูขอพานักเรียนมาอ่านบทอ่านสนุกสนุกก่อนที่จะไปรู้จักกับสระเออที่มีตัวสะกดกันนะคะ บทนี้สนุกค่ะ เด็กๆพร้อมที่หรือยังคะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังหนึ่งรอบนะคะ แล้วหลังจากนั้นเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ สระเออละเมอ ฉันกับเธอละเมอหลับตาเดินไปข้างหน้าพูดจาเพ้อเจ้อ เธอกับฉันพูดกันออเออรู้ไหมเล่าเธอละเมอตื่นมา เอ๊ะสรุปแล้วตื่นหรือยังนะสุดท้ายนอนละเมอนี่เองอ่ะคุณครูอ่านให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ สระเออละเมอ ฉันกับเธอละเมอหลับตา เดินไปข้างหน้าพูดจาเพ้อเจ้อ เธอกับฉัน พูดกันอเออ รู้ไหมเล่าเธอละเมอตื่นมา ทีนี้ถึงคิวที่เด็กๆจะต้องอ่านตามคุณครูแล้วนะคะ พร้อมนะคะ สระเออ ละเมอ ฉันกับเธอ ละเมอหลับตา เดินไปข้างหน้า พูดจาเพ้อเจ้อ เธอกับฉัน พูดกันอเออ รู้ไหมเล่าเธอ ละเมอตื่นมา เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ ค่อยๆฝึกอ่านนะคะ แล้วก็เหมือนกับทุกครั้งเมื่อไรก็ตามที่เรามีบทอ่าน เราจะทำไมคะ เราจะคัดลายมือบทอ่านนี้ลงไปในสมุดคัดลายมือของตัวเองนะคะ ของเด็กๆนะคะ คัดให้สวย เขียนตัวโตๆ เขียนให้มีหัว เขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ ในบทนี้นะคะ จะอยู่ในหนังสืออ่านออกเขียนได้ของเด็กๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปกันนะคะ หน้านี้นะคะ จะให้เด็กๆเขียนคำนะคะ จอเออเจอ ทอเออเธอ แล้วก็อ่านนะคะ เดี๋ยวในตอนท้ายคลิปครูจะสรุปให้ว่าเด็กๆต้องทำอะไรส่งคุณครูบ้างนะคะ มาค่ะ สไลด์นี้นะคะเด็กๆ เราจะมาฝึกอ่านคำกันนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆจะได้รู้จักกับโจ มาลี แล้วก็ลูลูค่ะ สามคนนี้จะมาทำอะไร เดี๋ยวคุณครูจะเล่าให้อ่านให้เด็กๆฟัง เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ ถ้าคำไหนอ่านได้อ่านตามคุณครูไปเลยก็ได้นะคะ ดูซิว่าโจ มาลี ลูลูเขามาทำอะไรกันนะคะ พร้อมนะคะ ทอเออเธอ เธอดีใจ มารีมาเจอโจ เธอก็ดีใจ มอเออเมอ โจรับเมอ โจมาเจอมาลีพอดี จอเออเจอ เจอดี โจกะมารีเจอดี ดูซิเงาอะไร โจดูไปดูมา เขาเจอเงาลูลู ทีนี้ใครคะ มีใครบ้างคะเรื่องนี้ มีโจ มีมารี และก็มีลูลูนะคะ เธอ เธอในที่นี้หมายถึงใครคะ หมายถึงมารีใช่ไหมคะ เธอคือเรียกแทนมารี คือคนที่เรากล่าวถึง มารีเนี่ยดีใจที่มาเจอโจ แต่โจกับละเมอ โจละเมอมาเจอกับมารีพอดีนะคะ ก็เลยมารีเนี่ยดูจากในภาพก็คงจะปลุกโจให้ตื่นเป็นตอนกลางคืนใช่ไหมคะ พอเสร็จแล้วสองคนนี้จะกลับบ้านก็เจอดี ไปเจอกับเงาอะไรไม่รู้ขายาวๆ โจก็เลยดูไปดูมา อ๋อ เขาเจอเงาลูลูนั่นเอง ไม่ใช่เงาผีนะคะ เด็กๆละเมอไปเจออะไรต้องตั้งสติดีๆนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะอ่านหรือยังคะ ถ้าพร้อมอ่านเลยนะคะ โจ มาลี ลูลู ทอเออเธอ เธอดีใจ มาลีมาเจอโจ เธอก็ดีใจ มอเออเมอ โจระเมอ โจมาเจอมาลีพอดี จอเออเจอ เจอดี โจกะมาลีเจอดี ดูซิเงาอะไร โจดูไปดูมา เขาเจอเงาลูลู เด็กๆ คะ เด็กๆ ค่อยๆ อ่าน ค่อยๆ ฝึกนะคะ เดี๋ยวอ่านเก่งแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปกันนะคะ สำหรับในหน้านี้นะคะ เด็กๆ ก็ทำเหมือนเดิมที่เราเคยทำนะคะ นำคำมารวมกัน แล้วก็มาเขียนที่เส้นนี้นะคะ เขียนให้เต็มบรรทัด เขียนหัวกลมๆ ตัวโตๆ เขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ ส่วนตรงนี้ให้นำคำที่กำหนดนะคะ ในช่องสีฟ้าเจอเธอระเมออำเภอหาเจอเนี่ย เอามาเติมให้ตรงกับรูปภาพนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านค่ะ ดูหน้าต่อไปนะคะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นครูจะอ่านให้ฟังนักเรียนอ่านตามนะคะ เด็กๆก็นำคำที่อยู่ในฝาเนี่ยนะคะ มาเรียง มาเรียงให้เป็นประโยคนะคะ อย่างรูปนี้นะคะก็คือคำว่า โจระเมอ โซไปเซมา มาลีมาเจอโจ นะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครู แล้วก็นำคำที่กำหนดให้มาเขียนให้เรียงเป็นประโยคนะคะ เดี๋ยวในท้ายคลิปครูจะมาสรุปกิจกรรมที่เด็กๆต้องทำนะคะ จากนั้นให้เด็กๆหัดอ่านให้คล่อง แล้วก็ระบายสีดาวค่ะ บทอ่านมีดังนี้นะคะ เขากะเธอ ละเมอมา หาดูผี ดูดีดี ผีหาเจอ เธอกะเขา ผีจะมา หาเธอเจอ เรอเบาเบา ดูซิเงา เราระเมอ จะเจอดี เด็กๆฝึกอ่านตามคุณครูนะคะ อ่านหลายๆรอบ เด็กๆจะได้เป็นคนอ่านเก่งค่ะ ไปดูที่สไลด์ต่อไปกันเลยค่ะ หลังจากที่เด็กๆนะคะได้อ่านเขียนเรียนรู้คำสระเออไม่มีตัวสะกดไปแล้วนะคะทีนี้จะเป็นคำสระเออที่มีตัวสะกดนะคะเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังถ้าพร้อมแล้วไปค่ะ เด็กคนนี้เป็นยังไงคะท่าทางแบบนี้เขาเรียกว่าเขินค่ะ เขินเขินอายเขินคือท่าทางขาดความมั่นใจนะคะเขินทำอะไรต่อหน้าคนเยอะๆเรามีอาการเขินไม่กล้านะคะเขาเรียกว่าเขินเด็กๆสังเกตนะคะสังเกตคำนี้เห็นไหมคะ เขินขอเออนอเขินนะคะสระเอตัวนี้ก็คือสระเออสระอิตัวนี้ก็คือสระเออนั่นเองเวลาที่เราแจกรูปคำคำว่าเขินเดี๋ยวคุณครูจะทำให้เด็กๆดูนะคะ ตัวแรกที่เราแจกรูปก็คือคำว่า ขอ เออ นอเขิน เด็กๆเห็นไหมคะว่าเป็นสระเออแต่ว่าออ่างตัวนี้ค่ะออ่างที่อยู่ตรงนี้นะคะที่เป็นตัวสะกดเนี่ยตัวท้ายเนี่ยนะคะจะเปลี่ยนรูปเป็น สระอินะคะขึ้นไปอยู่ข้างบนนะคะเมื่อมีตัวสะกดเดี๋ยวเราไปดูคำต่อ คำนี้ค่ะผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ เปิดค่ะเปิดนะคะเด็กๆดูเปิดนะคะ ดูนะคะดูคุณครูสะกดนะคะ ปอเออดอเปิดเด็กๆดูนะคะสระเออพอมีตัวสะกดตัวออ่างไปอยู่ข้างบนเลยค่ะมาดูต่อนะคะ สะกดคือปอ เออดอเปิด อ่ะทีนี้เด็กๆลองสังเกตใหม่สังเกตที่สระเออตัวนี้นะคะอันนี้เป็นสระเออแต่เวลาไปเขียนคำตัวออ่างตรงนี้เปลี่ยนเป็นสระอิเวลามีตัวสะกดเห็นไหมคะ หลักการเดียวกันกับคำว่าเขินเมื่อกี้นี้เดี๋ยวเราไปดูคำต่อไปกันค่ะ คำนี้ค่ะทำอะไรคะ เติมนะคะเหมือนกันค่ะเวลาสะกดก็คือตอ เออมอเติมเห็นไหมคะว่าสระเออพอมีตัวสะกดจะขึ้นไปอยู่ข้างบนเป็นสระอิแต่ออกเสียงว่าเออสระเออนะคะออกเสียงว่าสระเออเหมือนเดิมก็คือตอเออมอเติม เห็นไหมคะสระอิก็คือตัวออ่างเปลี่ยนรูปเป็นสระอิหรือว่าแปลงร่างนะคะดูคำต่อไปกันค่ะ คำนี้อะไรเอ่ยอะไรคะ อะไรคะ เงินค่ะเงินเวลาเราสะกดก็คือ งอ เออ นอเงิน นะคะงอเออนอเงินแต่ในชีวิตจริงเด็กๆต้องเขียนสีดำสีแดงสีน้ำเงินไหมคะไม่ต้องนะคะใช้สีดำที่คุณครูทำให้เด็กๆดูเพื่อให้เด็กๆแยกได้ว่าอันนี้คือสระเออเวลามีตัวสะกดนะมันแปลงร่างจากออ่างเป็นสระอิขึ้นไปอยู่ข้างบนนะคะอ่ะไปดูคำต่อไป อันนี้คือเด็กผู้หญิงคนนี้เย่เย่เย่แสดงว่าเขามีลักษณะอะไรคะ ร่าเริงนะคะ ร่าเริง รออาราราไม่เอกร่านะคะ ทีนี้มาดูคำว่าเริงก็คือรอ เออ งอ เริง ร่าเริงนะคะ ร่าเริงคือมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ หัวเราะตลอดเวลามีความสุขยิ้มทักคนนู้นคนนี้ ชาลีเป็นคนร่าเริง มารีเป็นคนร่าเริง โจร่าเริงอยู่เสมอนะคะ อันนี้คือตัวอย่างประโยค เดี๋ยวเราไปดูคำต่อไปกันค่ะ อันนี้คืออะไรคะ เนย เมื่อกี้นี้นะคะ เราเรียนรู้คำที่มีตัวสะกด แต่อันนี้เด็กๆเคยเห็นงงไหมคะ งงไหม นี่คุณครูจะอธิบายแบบง่ายๆ หลักในการจำ สระเออ ถ้าเป็นตัวยอยักษ์สะกดเนนอ เออ ยอ เนย เด็กๆเห็นตัวนี้ไหมคะ ตัวนี้คือตัวยักษ์ ยอยักษ์ ยักษ์ใจร้ายค่ะ ปกติแล้วถ้ามีตัวสะกดเมื่อไหร่ออ่างตัวนี้จะแปลงร่างเป็นสระอิใช่ไหมคะ แต่เมื่อไรก็ตามที่สระเออเนี่ย ยอยักษ์เป็นตัวสะกด ยอยักษ์ตัวนี้ใจร้ายค่ะ รีบเข้ามาเหยียบอ่างตัวนี้แตกไม่ทันได้แปลงร่างเลยค่ะ ก็เลยไม่มีตัวอะไร เด็กๆจะไม่เห็นตัว สระเอและมียอยักษ์เป็นตัวสะกดแบบนี้เราจะไม่อ่านว่านอเอยอเนยนะคะ มันคือสระเออค่ะ สระเอจะไม่สะกดด้วยตัวยอยักษ์นะคะ เด็กๆ วิธีการจำง่ายๆ เห็นยักษ์เมื่อไรยักษ์มันเหยียบอ่างแตกไปแล้ว มันคือสระเออ เพราะฉะนั้นคำนี้เลยอ่านว่านอเอยอเนยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคำต่อไปกันนะคะ คำนี้ค่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้ยืนทำไมเลยคะ ยืนเฉย เฉย เหมือนกันค่ะ เหลือสระเอตัวเดียวแล้ว แล้วเดียวยักษ์สะกดแสดงว่าเป็นสระอะไรคะ สระเออค่ะ ลองสะกดนะคะ ฉอ เออ ยอ เฉย อีกครั้งค่ะ ฉอ เออ ยอ เฉย เยี่ยมมากค่ะเด็กๆ อย่าลืมจำนะคะ ยักษ์ใจร้ายเหยียบอ่างสระเออแตกไม่ทันได้แปลงร่างเป็นสระอิ ยอยักษ์สะกดและมีสระเออยู่ข้างหน้ามันคือสระเออ เราสะกดว่าฉอเอยอเฉยนะคะ ไปดูคำต่อไปกันค่ะ คำนี้ค่ะ ใบหอมๆใบนี้เอาไว้ทำขนมเอาไว้จัดดอกไม้ มันมีชื่อว่าใบเตยนะคะ ใบเตย ใบก็คือบอไอใบนะคะ แต่คำว่าเตยก็สะกดได้ว่าตอ เอยอ เตย นะคะ ตอเอยอเตย พ่อปลูกใบเตย โจตัดใบเตยให้แม่นะคะ เด็กๆอย่าลืมจำนะคะ สระเอและมียอยักษ์สะกดมันคือสระเออ เพราะว่ายักษ์มันใจร้ายเหยียบอ่างแตกไม่ทันได้แปลงร่างเป็นสระอิค่ะ ไปดูอีกคำนะ คำนี้ค่ะ เขย ลูกเขยนะคะ เรามีตา มียาย มีพ่อ แล้วก็มีแม่ใช่ไหมคะ พ่อเป็นลูกเขยของตากับยายนะคะ ลออูกอลูก ขอเอยอเขย ลูกเขย อ่ะ ดูคำว่าเขย ขอ เออยอ เขย นะคะ เด็กๆค่อยๆฝึกอ่านค่ะ ยังไงเสียเราอ่านได้แน่นอนค่ะ จำให้ได้ ลองกลับไปทบทวนเปิดคลิปนี้ซ้ำแล้วฝึกอ่านอีกครั้ง จะทำให้เด็กๆแม่นยำขึ้นนะคะ ทีนี้ มาดูค่ะ วันนี้นะคะ มีงานเยอะหน่อย มีสองอย่างนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะสรุปให้ตอนท้ายค่ะ วันนี้นะคะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณครูให้เด็กๆแจกลูกสะกดคำ คุณครูมีตัวอย่างให้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือชอเอยอเชย รอเอยอเรย ตอเออมอเติม ชอเออดอเชิด กอเออดอเกิด เด็กๆลองทำนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะทบทวนงานที่เด็กๆต้องทำในวันนี้นะคะ บทอ่านสระเออนะคะ ละเมอ เด็กๆคัดบทละเมอนะคะ ลงในสมุดคัดลายมือของตัวเองนะคะ เขียนสวยๆ หัวกลมๆ ตัวโตๆ เขียนให้เต็มบรรทัด เสร็จแล้วนะคะ อัดคลิปการอ่านอะไรบ้าง อัดคลิปบทอ่านรับมือ บทอัดคลิปบทอ่านโจมารี แล้วก็ลูลู บทอ่านที่เป็นรูปจิ๊กซอว์นะคะ อีกหนึ่งหน้า บทอ่านที่เราเขียนคำ แล้วก็เขียนคำเติมใต้ภาพ รวมทั้งอ่านประโยคด้วยนะคะ เด็กๆอ่านทั้งหมด ห้า หน้าเหมือนที่เคยนะคะ อัดคลิปให้คุณครูดู พร้อมกับทำแบบฝึกหัด จากนั้นเขียนแจกลูกสะกดคำค่ะ เด็กๆค่อยๆทำ ค่อยๆฝึกอ่านนะคะ คุณครูชื่นชมผลงานของเด็กๆทุกคน เด็กๆยอดเยี่ยมจริงๆค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็สุดยอด คุณครูชื่นชม ชื่นใจ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านที่ช่วยกันดูแลลูกๆ ช่วยกันสอนนะคะ คุณครูจะพยายามหาบทอ่านแบบฝึกแล้วก็ทำคลิปวิดีโอเพื่อให้เด็กๆดู และสามารถอ่านตามคุณครูได้ ถ้าท่านผู้ปกครองมีอะไรอยากจะแนะนำกับคุณครู สามารถพิมพ์มาในไลน์ห้องเรียนของเราได้เลยนะคะ เด็กๆจ๋า อย่าลืมทำการบ้านนะจ๊ะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ